คำใหญ่คำโตโต ตาดาดา อันนี้อะไรนะบะหมี่เหลือง ถั่วงอก ถั่วงอกใส่ด้วยนะครับดูนี่ดูนี่ทุกคน เทลงไปเลย อันนี้อะไรนะครับ ส้มน้ำส้มสายชูใส่พริก ตัดหรอก เปรี้ยวๆนิดนึงอันนี้ใส่นักมันเผ็ดไหมครับ อาชัม แล้วก็วันนี้มีกิมจิของโอปป้าด้วยนะครับ ตามด้วยกิมจิ ก๋วยเตี๋ยวไทยกินกับกิมจิได้ครับ เข้ากันมาก ทุกคนรู้ไหมครับอันนี้คืออะไร กะปิเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวต้องกินกับกะปิด้วยนะครับ นิดนึง อ๋อเผ็ด <coughs> เมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกใช่ไหมครับ อาหารไทยมีเมนูน้ำตกหมูใช่ไหมครับ น้ำตกหมูหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก